สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญมาพร้อมกับบรรยากาศสายฝนค่ะทุกคน บ้านยายเพ็ญมีฝนเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่าทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ฝนตกคือบ้านยายเพ็ญบ่เนาะค่ะ บ้านยายเพ็ญน่ะตกตั้งแต่มื้อคืนแล้วค่ะ จนตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่มีวี่แววว่าสิหยุดเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นท้องฟ้าบ่ค่ะ ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ตกจนน้ำโหง มีน้ำโหงเลยค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ จากต้นมะม่วงยายเพ็ญมีน้ำโหงเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศเทิงลมเทิงฝนเลยค่ะ เย็นสบาย แต่ว่าไปไสมาไสก็สิยากลำบากแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เพราะว่าตกอยู่หมดมื้อเลยค่ะ ยายเพ็ญน่ะ เป็นห่วงต้นไม้อยู่ในสวนก็พ้องกัน เพราะว่าตกโดนเกินเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ไปบ่ได้ <laughs> ติดฝน <laughs> แม่บ้านสิมาทำความสะอาดบ้านก็มาบ่ได้ ติดฝนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยต้องทำความสะอาดเองนะคะทุกคนค่ะ อยู่บ้านกับสามีค่ะทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่ออยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ มาคุยกันต่อเนาะค่ะเนาะ กับโอวัลตินฮ้อนๆ เบิ่งสายฝนไปนำ กับบรรยากาศอยู่ครัวอีสานค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ มื้อนี้บ้านยายเพ็ญฝนตกแฮงค่ะทุกคน <laughs> ตกตั้งแต่มื้อคืนแล้วค่ะ ตั้งแต่ตี 2 ค่ะ จนป่านนี้ยังบ่ทันได้หยุดเลยค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาทักมาทาย <laughs> กับบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะเนาะค่ะ ยืนกินโอวัลตินเบิ่งฝนค่ะทุกคน <laughs> ที่จริงยายเพ็ญน่ะว่าสิพาพี่พาน้องไปนั่งอยู่หน้าบ้านล่ะค่ะ แต่ว่าทั้งเสียงฝนเสียงลมเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ย้านทุกคนบ่ได้ยินเสียงยายเพ็ญนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ก็สิมีกระจกกั้นแน่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมันให้นะคะทุกคน <laughs> กินโอวัลตินไปแล้วก็เบิ่งสายฝนไปเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านกับสามีสองคนค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าสามียายเพ็ญน่ะบอกกับยายเพ็ญว่าจั่งใดค่ะมื้อนี้ ยายเพ็ญน่ะ เอ้ย อึ้งไหมคะทุกคน อึ้งไหม ทั้งอึ้งทั้งดีใจ เดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่คิดไหมคะทุกคน บ่คิดว่าลาวสิบอกยายเพ็ญแบบนั้นจั่งซี้ไหมคะ ยายเพ็ญก็เลย เอ้า ที่จริงอะสิถามลาวอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ถึงแม้นว่าลาวบ่บอกเนาะ ยายเพ็ญก็สิถามอยู่แล้วนะคะ เห็นยายเพ็ญทำความสะอาดบ้านค่ะ ก็เลยบอกยายเพ็ญค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจิบโอวัลตินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบอกสู่ฟังค่ะ ตกโดนเกินค่ะทุกคนค่ะ เมื่อคืนเนาะยายเพ็ญน่ะ เปิดแอร์หนาวทีนี้เพราะว่าแอร์มันก็เย็นอยู่แล้วเนาะแถมฝนมาตกอีกหนาวยายเพ็ญปิดแอร์ <laughs> ได้ปิดแอร์เปิดพัดลมแทนไหมคะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญได้ ขนมปังฮอทดอกค่ะ มากินกับโอวัลตินเนาะค่ะเนาะขออนุญาตจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ทรงสิคือจั่งสิหยุดเด้อค่ะทุกคนสักพักหนึ่งเอาแห้งมาอีกจั่งซี้แหมค่ะ สิเป็นแบบนี้อยู่หมดมื้อเลยค่ะ จากเบิ่งจากข่าวเนาะก็ว่าฝนค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้หมดมื้อแล้วค่ะ มายืนกิน <laughs> บ่นั่งเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออยากเห็นสายฝนเนาะค่ะทุกคนค่ะ เสียงสามียายเพ็ญทุกคนได้ยินบ่คะเฮ็ดอิหยังกินบุ อยู่บ้าน จักว่าดีขึ้นหรือว่า ติดฝนก็บ่รู้เนาะเพราะว่า มื้อวานเราก็บ่ได้ออกไปเพราะว่ามื้อวานเราบ่สบายค่ะ มื้อนี้ก็บ่ไปไส ยายเพ็ญน่ะทำความสะอาดบ้านยายเพ็ญน่ะถูบ้านเนาะ แม่บ้านบ่มาเพราะว่าแม่บ้านน่ะติดฝนค่ะทุกคน <laughs> เลยเฮ็ดเองยายเพ็ญก็เลยเมื่อยแหละทุกคนเมื่อยแหละ ทีนี้ เพิ่นเห็นแม่บ้านบ่มา บอกยายเพ็ญ clean my room too please พะนะทุกคน <laughs> ทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดห้องฉันนำว่าซั่นว่า กรุณาทำความสะอาดห้องฉันนำว่าจั่งซี้แหมค่ะทุกคน ที่จริงอะยายเพ็ญน่ะสิก็สิถามเราอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะด้วยความที่ว่าแม่บ้านบ่มาเนาะ แต่ว่าเราล่ะย้านยายเพ็ญบ่เฮ็ด หรือจั่งใดก็บ่รู้เพราะว่าเราห้ามเนาะห้ามบ่ให้เข้าห้องเราน่ะทุกคนค่ะ บอก ยายเพ็ญล่ะ เฮ้ย <laughs> บ่อยากสิเชื่อไหมคะทุกคนค่ะจากที่ห้ามเฮาเนาะค่ะเนาะบ่ให้เฮาไปใกล้ห้องบ่ให้เฮาไปแตะห้องนะคะทุกคนค่ะเพิ่งได้เข้าห้องเราเมื่อวานนี่แหละค่ะทุกคนค่ะแต่กับมื้อนี้นะคะ ทำความสะอาดห้องเราค่ะ นี่ก็บ่ทันได้แล้วหมดทุกหม้องทุกบ่อนเลยค่ะทุกคนแต่ว่ายายเพ็ญน่ะพักก่อนเนาะค่ะเนาะมันเมื่อยค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยมาทักมาทายกับพี่กับน้องก่อนล่ะค่ะ ดีใจ ดีใจสามีบอกให้ไปทำความสะอาดห้อง <laughs> ทุกคนก็สิว่า เรื่องแค่นี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับยายเพ็ญอ่ะ มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อยู่ในช่วงบ่หองบ่แหงกันนะคะทุกคนค่ะ ด้วยความที่ว่า เราบ่ให้ยายเพ็ญน่ะไปใกล้ห้องเรานั่นน่ะค่ะทุกคนแล้ว ตอนนี้เราก็ อนุญาตจังซี่นะคะมันก็เลยเป็นแปลกๆค่ะทุกคนค่ะ กับภาวนาเนาะค่ะเนาะค่ะ ภาวนาให้มันดีขึ้นนะคะทุกคนเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อเนาะค่ะเนาะ2 มื้อแล้ว อยู่บ้าน มื้อวานบ่สบาย มื้อนี้เนื่องจากฝนตกบ่อันนี้ก็บ่รู้เนาะ เบิ่งมื้อถัดไป <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังกิน ยายเพ็ญก็เลยนี่แหละค่ะมาอยู่ครัวเจ้าของแล้วก็เบิ่งสายฝนไปนำ <laughs> บ่รู้ว่าหม้องอื่นฝนตกบ่เนาะค่ะเนาะคือบ้านยายเพ็ญบ่เนาะค่ะ เบิ่งจาก ท้องฟ้าแล้ว ยายเพ็ญว่า คือสิมืดๆค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งที่ยายเพ็ญน่ะรู้สึกว่ายายเพ็ญน่ะสบายอกสบายใจแล้วก็ โล่งไหมคะทุกคนมันบอกบ่ถูกไหมคะทุกคนค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีเวลาอยู่กับเรานำเนาะอยู่บ้านนะคะถึงแม้ว่าบ่ได้คุยกัน ปกติ คือแต่ก่อน แบบ 100% นะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีไหมคะทุกคนค่ะ เสียงเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ก็ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อยายเพ็ญกับแต่งตัวผสมไว้อีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ <laughs> ชุดแม่บ้าน <laughs> คิดเห็นสมัยแต่ก่อนเนาะ เวลาฝนตกแฮงๆ จั่งซี้นะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำโหงอยู่นำไฮ่นาเนาะ หอยมันออกไหมคะทุกคน หอยมันออก มันออกแล้ว แล้วมันก็สิจูบกันไหมคะทุกคน เป็นก้อนๆ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ โอ้ย ม่วนค่ะทุกคน พอฝนตกหยุดใหม่ๆ ค่ะ ยายเพ็ญก็ถือกระคุลงท่งเลยเลยค่ะทุกคน ไปหาเก็บหอยค่ะทุกคน อยากไปแบบนั้นค่ะทุกคน บ่รู้ว่ามีผู้ใดเคยมีบรรยากาศแบบนั้นคือยายเพ็ญแต่ก่อนๆ บ่ค่ะ ม่วนนะคะทุกคน หอยมันจะเป็นก้อนๆ ก้อนๆ เนาะ เก็บเอา เก็บเอา จากที่เคยเฮาไปหาขัวเนาะ ก่อนหน้าที่ฝนสิบ่มานะคะทุกคน ช่วงหน้าแล้งๆ เนาะ หน้าแบบนี้แหละค่ะ ไปหาขัวเอา อ่ะ พอฝนมา มันก็ออกมาเป็นก้อนๆ เป็นก้อนจั่งซี้แหมค่ะทุกคน ม่วน ยายเพ็ญน่ะอยากไปจั่งซั้นล่ะค่ะ <laughs> คิดตอนนี้แล้วก็เนาะ คิดแบบนั้นค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิมีคือแต่กี้บ่ก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าสมัยก่อนน่ะ สมัยที่ยายเพ็ญน่ะเป็นเด็กน้อยน่ะ สมัยนั้นน่ะคือเฮาใช้ควายเนาะค่ะเนาะ ไถนาน่ะค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้ทุกมื้อนี้มันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันเป็นสมัยรถ ก็บ่รู้ว่ามันสิยังคงเหลือบ่เนาะค่ะเนาะ อยากไปแบบนั้น ยายเพ็ญปิดประตูไว้ บ่รู้ว่าสิเสียงดังบ่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน ทุกคนเห็นบานเกล็ดบ่เนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็สิเป็นข้างบนครัวสามียายเพ็ญนะคะทุกคน แล้วอยู่ตรงนั้น <laughs> บ่ได้อยู่ไกลกันเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญปิดประตูบานนี้ไว้ค่ะ ย้านเสียงดัง มีมื้อหนึ่งเนาะ ที่ยายเพ็ญน่ะเฮ็ดเมนูว่า ผัดไข่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ มื้อนั้น ว่าสิเอาไปให้สามียายเพ็ญกิน มีเอฟซีบางท่านเพิ่นก็ว่า ถ้าเบิ่งตอนที่ยกไปให้สามีน่ะ คือบ่เห็น เนื่องจากว่าสถานการณ์มันยังบ่ทันได้คือเก่าแหมค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยบ่สามารถถ่ายได้เนาะค่ะเนาะ บ่สามารถถ่ายตอนลาวกินอิหยังได้นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันบ่คือแต่ตอนแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ที่จริงยายเพ็ญก็อยากเฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่าย้านลาวบ่อนุญาตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าแม่นลาวเฮ็ดหยังอยู่ใกล้ๆจั่งซี้ ยายเพ็ญน่ะแอบถ่ายจั่งซี้ก็สิได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าคันสิไปถ่ายตอนลาวนั่งกินหรือใกล้ๆจั่งซี้แหมค่ะ ย้านลาวด่านะคะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ <laughs> ยายเพ็ญก็อ่านหมดเด้อค่ะเด้อ ทุกๆคอมเมนต์น่ะค่ะ แต่ว่ามันดีใจ ดีใจที่เราให้เข้าห้องไปทำความสะอาด บ่คือก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ภาวนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ยิ่ง ยายเพ็ญก็เครียดมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ อีกเดือนน้อยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อีกเดือนน้อยๆนะคะทุกคนค่ะ มันก็สิครบ3 เดือนเนาะค่ะเนาะ ก็ภาวนาเนาะค่ะ ถ้า สถานการณ์กลับมาคือเก่าอะก็ถือว่ายายเพ็ญอะโชคดีเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> ภาวนา <laughs> สาธุ <laughs> คลิปนี้ก็สิยาวเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็มาทักทายแปลกๆเด้อค่ะ กับบรรยากาศมื้อฝนตกค่ะ บรรยากาศเย็นสบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ